Jump through นะคะ นอนราบลงไป เราจะทำ bridge pose แล้วก็จะต่อด้วยสะพานโค้งเนาะ ตั้งชันเข่า ส้นเท้าใกล้กับสะโพกมากที่สุด หายใจเข้า ยกสะโพกขึ้นมา ประสานกำปั้น กดกำปั้นลง ดันหน้าอก หนึ่ง สอง กดไหล่ไว้ สาม เกร็งกระชับต้นขาไว้ สี่ ห้า แล้วก็วาง ต่อไป วิวนะคะ วางมือข้างใบหู หายใจเข้า ยกสะโพกขึ้น ดันหน้าอกไป เหยียดแขนให้ตรง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค หายใจออก วางศีรษะลงบนแผ่นแมทเบาๆ เดินมือไปหาเท้าหนึ่งก้าว หายใจเข้า ดันหน้าอกไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออกค่อยๆ วางศีรษะลงบนแผ่นแมท เดินมือไปหาเท้าอีกหนึ่งก้าว รอบสุดท้าย หายใจเข้า เหยียดแขน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออกค่อยๆวาง นอนราบลงไป อ่ะ กอดเข่าหาอก กลิ้งซ้ายกลิ้งขวา ไขว้ขาแบบนี้นะคะ แล้วก็กลิ้งขึ้นลงห้ารอบ หนึ่ง รอบที่ห้าเราจะลุกขึ้นมานั่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค อ่ะ jump back หายใจเข้า up dog หายใจออก downward facing dog Jump through หายใจเข้างอเข่าตามองที่ข้างหน้า นอนราบลงไป ถ้าใครไม่ไหวให้ไปที่กำแพงแล้วก็ยกเท้าขึ้นไปชันไว้ที่กำแพงเลยนะ shoulder stand นะคะ หายใจออกให้หมด หายใจเข้าส่งเท้าขึ้นมา ใช้มือจับตรงที่เอว แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหลังกลาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จากนั้นค่อยๆ drop เท้าข้ามศีรษะไปแตะตรงพื้น ท่าคันไถนั่นเองนะคะ ถ้าใครไหวประสานมือที่ด้านหลังบีบกำปั้น ส่งกำปั้นลงแผ่นแมท เกร็งกระชับต้นขาไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จากนั้นงอพับเข่าข้างใบหู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอามือ support ตรงหลังกลาง ไปที่พัดมาสนะ จากนั้นค่อยๆเอามือมาวางตรงที่หัวเข่า หัวเข่าทั้งสองข้าง เหยียดแขนให้ตรง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากนั้นเราไปเราก็จะไปที่มัตสยาสนะเลยนะคะ ค่อยๆโร หลังบนหลังกลางหลังล่างลงมา ศอกกัดดันพื้นไว้ยกอกขึ้นมา เอาศีรษะแตะลงบนแผ่นแมท มือซ้ายมือจับที่เท้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และก็แปด คลายมือ ส่งขาออกไป ประกบฝ่ามือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และก็แปด วาง นอนราบลงไป เราจะโรขึ้นมานะคะ หนึ่ง โยกขึ้นมา สอง สาม แล้วขึ้นมานั่ง มาที่ headstand Set up จะขึ้นแบบไหนก็ได้นะคะ เราจะค้างไว้สิบห้าลม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ถ้าใครไม่ไหวลงไปพักที่ชายโพสรอเลยนะคะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่ะ กลับลงมา พักที่ชาวโพส หนึ่ง สอง สาม สี่ และก็ห้า หายใจเข้า ยกลำตัวขึ้นมานะ วัดดาพัดมาสนาค่ะ มือซ้ายจับเท้าซ้าย มือขวาจับเท้าขวา ถ้าถึงนะ ถ้าไม่ถึงก็ไขว้หลังไว้ก็ได้ นี่ก็ไม่ถึงนะคะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกโยคะมุทรา พับตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หายใจเข้า ค่อยๆยกลำตัวขึ้นมา หายใจออก พัดมาสนะ นิ้วโป้งจรดนิ้วชี้ สามนิ้วเหยียดตรง วางที่หัวเข่า เหยียดแขนตรง กดคางลงเล็กน้อยหลับตา สูบท้องไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปปรานายามานะคะ ขออนุญาตหันมาด้านหน้านะคะ มือซ้ายวาง วางไว้ที่เข่าซ้ายนะคะ เก็บนิ้วชี้นิ้วกลางนะคะ นิ้วโป้งปิดรูจมูกขวา หายใจเข้าซ้าย ปิดซ้าย หายใจออกขวา ปิดขวา หายใจเข้าซ้าย ปิดซ้าย หายใจออกขวา หายใจเข้าซ้าย ออกขวา เข้าซ้าย ออกขวา เข้าซ้าย ออกขวา สลับด้านนะคะ เข้าขวา ออกซ้าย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  รอบสุดท้ายนะคะ เข้าขวา ออกซ้าย โอเค ต่อไปอุดพุทธีนะคะ วางมือ ข้างสะโพกแล้วเราก็จะยกก้นลอยขึ้นมาสิบลมนะคะ โอเค อ่ะ หนึ่ง สอง สาม หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ยกเข่าขึ้นมาสูงสูง ห้า หก เจ็ด สู้สู้ค่ะ บอกตัวเอง แปด เก้า และก็สิบ ว้า อ่ะ ออกจากท่านะคะ ไปเจอกันที่ downward facing dog เลย หรือถ้าใครอยาก challenge ก็ตามมานะคะ หันข้อมือ หันส้นมือเข้าหากัน ปลายนิ้วชี้ชี้ออกด้านข้างนะคะ อ่ะ งอศอก หนีบศอกข้างลำตัว ลอยเข่า ถอดขา jump back นอนราบลงไป วางมือข้างอก หายใจเข้า up dog หายใจออก downward facing dog เราจะ jump forward ไปยืนนะคะ แล้วก็จะเปล่งโอม ชันติสามครั้ง หายใจเข้างอเข่าตามองข้างหน้า jump head up หายใจออกพับตัว หายใจเข้าวาดมือขึ้น ประกบฝ่ามือด้านบน ตามองหายใจออก ลดแขนสองข้างแนบข้างลำตัว โอเค อ่ะ ประนมมือที่กลางอกค่ะ หายใจเข้า โอชันติ ชันติ ชันติ นิ้วจรดวางคิ้ว นามาสเต ขอบคุณที่ฝึกร่วมกันในวันนี้นะคะ ถ้าใครยังเหนื่อยอยู่ก็สามารถที่จะนอนราบลงไป Take rest พักจนกว่าเราจะหายเหนื่อย